นิสัยชอบเอาชนะมีทั้งให้คุณและให้โทษ ดังนั้นเราจะต้องมีสติปัญญาและมีความอุเบกขา มีเมตตาตนเองในการควบคุมนิสัยนี้ให้ได้ นิสัยด้านนิสัยนี้ส่วนที่ดีก็คือจะได้เอาชนะตนเอง จะได้มีความอดทน นี่แหละมันจะทำให้เราเป็นผู้ที่ขยันขวนขวาย และพยายามเติมเต็มศักยภาพตนเองใฝ่รู้อยู่เสมอ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการอยากเอาชนะคนอื่น อะไรแบบนี้มันก็เป็นฝ่ายอกุศล ดังนั้นเราก็จะต้องควบคุม ไม่ให้เรามีนิสัยเอาชนะคนอื่นให้ได้ มันจะทำให้เราแพ้ไม่เป็น มันจะทำให้เราอยู่ในโลกนี้ยาก เพราะไม่มีใครที่จะเก่งค้ำฟ้า มันก็จะต้องมีคนที่เก่งกว่าเราอยู่เสมอ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนอื่น อยากเป็นที่หนึ่ง มันจะทำให้เราแพ้ภัยตนเอง มันจะทำให้เราเครียด เผลอๆก็เป็นโรคซึมเศร้า โรคจิตเภทได้ ดังนั้นเราจะต้องหักล้าง ลบล้าง พฤติกรรมอยากเอาชนะคนอื่น อยากเป็นที่หนึ่งให้ได้ เมตตาตนเองเข้าไว้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด จะได้แค่ไหนก็จงพึงพอใจ โลกนี้อยู่ได้ไม่ถึงร้อยปี เอาเป็นว่าเราอยู่มากันกี่ปีแล้ว บางคนอีกสี่ห้าสิบปีก็ต้องตายแล้ว ไม่มีอะไรที่จะคุ้มค่ากับการที่จะทะเยอทะยาน มักใหญ่ไฟไฟสูงใดๆเลย เราควรที่จะนำเวลามาเพิ่มพูนศักยภาพทางจิตวิญญาณจะดีกว่า เพราะทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เราไขว่คว้าบนโลกใบนี้ เราเอาติดตัวไปไม่ได้เลย ยกเว้นบุญกุศล และความสูงส่งของจิตวิญญาณ ที่ประกอบไปด้วยคุณธรรม ลดละทิฏฐิมานะอัตตา ลดละความมีตัวตน อยากมีอยากเป็นอยากได้ นี่แหละสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตัวไปได้เท่านั้น
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ